รัฐบาลทำงานมาเนี่ยให้เกรดกันแบบว่าเอางี้ผมผมขอว่าอย่างนี้แล้วกัน คนมักจะบอกว่าอ่ะฝ่ายค้านก็ค้านทุกเรื่อง เอาแบบว่า เอาแบบเป็นเรียกว่าใจเขาใจเรา ถ้าเกิดว่าคุณจตุรนต์เป็นรัฐบาลเนี่ยเจอวิกฤตหนักขนาดนี้ แต่ว่าในเวลาเดียวกันอยากให้ประเมินด้วยว่าการทำงานของรัฐบาลร้อยวันที่ผ่านมา สอบผ่านไม่ผ่านตรงไหนดีไม่ดีอย่างไรบ้างครับ
คือคือด้านสาธารณสุขเนี่ยต้องให้ให้ A นะครับให้ A แต่ว่าการทำงานโดยภาพรวมของรัฐบาล ซึ่งเราต้องทำความเข้าใจเหมือนกันว่า
ครับ
เรื่องโรคระบาดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แน่นอนว่าเรื่องสุขภาพเรื่องชีวิตเป็น โจทย์อันดับแรกนะเป็นปัญหาสำคัญที่สุด ซึ่งในแง่นี้ก็ทำทำได้ดีมาก แต่ว่า เวลามันมีผลกระทบเนี่ยมันผลกระทบหลายด้าน ผลกระทบต่อ เศรษฐกิจต่อชีวิตความเป็นอยู่ต่อการศึกษาต่อประชาชนทุกกลุ่มอาชีพในแง่มุมต่างๆต่อสังคม ถ้าดู การรับมือกับวิกฤตโดยรวม ผมคิดว่า ไม่ค่อยดี
ครับ
จะให้คะแนนก็ให้คะแนนสัก หกสิบนะไม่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 ใช่ ก็ C บวกอะไรแบบนั้น
อืม
เพราะว่าเพราะมีปัญหา คือตั้งแต่ต้นเนี่ยมีปัญหาในเรื่อง รัฐบาลประเมินสถานการณ์ต่ำไปประเมินปัญหาต่ำไป นะครับวันที่มีผู้ป่วยรายแรกเนี่ยผมแสดงความเห็นว่า นี่เป็นวิกฤตเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ประเทศต่างๆก็มีปัญหาประเทศจีนมีปัญหา ชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก็บอกว่า รับมือกับวิกฤตต้องคิดถึง worst case scenario แล้วเราดูผู้นำบางประเทศที่เขาพูดเนี่ยเขาจะพูดว่า มี scenario ต่างๆเขาต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุก scenario ทีนี้ของเราประเมินต่ำไปคิดว่าเป็นเรื่องไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องหวัดธรรมดาบ้าง เสร็จแล้ว นโยบายมาตรการที่เราทำช้าไปก็คือเรื่องการห้าม ผู้ที่เดินทางมาจากประเทศ เสี่ยง คือตั้งแต่ Visa on arrival แล้วก็ต่อมาก็คือควรจะ ให้เข้าเฉพาะที่จำเป็นจริงๆซึ่งเขามาทำเอาตอน ยี่สิบหก ประมาณแถวๆ ยี่สิบ กว่ามีนาใช่ไหมเขาความจริงมีการเสนอกันตั้งแต่ตั้งแต่น่าจะปลายมกราแล้วล่ะว่าว่าควรจะทำอย่างนั้นแล้วก็การกักตัวไม่มีจริงการควอรันทีนเนี่ยไม่ไม่มีจริงนะก็คือให้ให้เข้ามาเฉพาะที่จำเป็นยิ่งยวดจริงๆแล้วก็ยังต้องมีการกักตัว สิบสี่ วัน อันนี้ไม่ได้ทำพอไม่ได้ทำเรื่องเทสเรื่องการกักตัวเรื่องการควอรันทีน ทำน้อยนะทำน้อย แต่ว่าอาศัยว่าระบบสาธารณสุขเราแข็งแกร่งแล้วก็ผู้ติดเชื้อเราเราไม่มากในที่สุดมันก็มาเจอเงื่อนไข ประจวบเหมาะกันเงื่อนไขที่เหมาะเหมาะกันเข้ากับ โคโรนาไวรัสเนี่ยนะครับก็คือเช่นสนามมวยบ้างการไป ในผับกินเหล้าแก้วเดียวกันอะไรเหล่านี้ก็เลยติดเชื้อมากเกินจำเป็น มันก็เลยกลายเป็นปัญหามากมากเกินนี่พอตอนมา
ครับ
มาล็อกดาวน์ก็มีคนเสนอว่าให้ล็อกดาวน์เร็วกว่านั้นนะให้ให้ใช้มาตรการเข้มเร็วกว่านั้นช้าไปนิดหนึ่งแต่ว่าช้าตอนช้าเนี่ยยังไม่สำคัญเท่ากับการไม่ได้เตรียมการล่วงหน้า
อืม
พอไม่ได้เตรียมการล่วงหน้าความเสียหายก็เกิดมากก็คือคนต้อง ออกจากงานไปมากมากเลิกเลิกจ้างหยุดงานคนตกงานหยุดงานออกไปต่างจังหวัดกระจายไปกระจายโควิดไป หลายสิบจังหวัด
ครับ
ซึ่งก็ทำให้มีปัญหา ตามมาต้องมาเยียวยาแล้วคนที่สั่งการให้ ให้ปิด เมืองปิดสถานที่ต่างๆคือผู้ว่ากทมและผู้ว่าผู้ราชการจังหวัดต่างๆไม่มีอำนาจในการเยียวยา เป็นคนละคนกับคนเยียวยา คนเยียวยามาคิดตามหลังซึ่งมีการวางระเบียบกฎเกณฑ์ที่ที่ค่อนข้างซับซ้อนค่อนข้างยุ่งยากนะครับแล้วก็ไม่ทันสถานการณ์พอระหว่างที่ช้าอยู่ ผล กระทบจากกิจการที่ปิดก็ไปสู่กิจการอื่นเสร็จแล้วก็ ไปสู่ ผู้ที่ผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมัน มาจากผู้ที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ จากการส่งออกไม่ได้จากการท่องเที่ยวที่หายไปก็สมทบเข้ามาพอสมทบเข้ามาคราวนี้ก็เลยเลยกลายเป็นกลายเป็นผู้ต้องการการเยียวยามีมากและการช่วยเหลือช้านะครับโดย โดยคร่าวๆได้ประเมินมายังไม่นับรวมว่าเรื่องเปิดเศรษฐกิจจะเอายังไงนะเปิดยังไงจะทำไม ไม่มีความชัดเจนแล้วข้างหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราคุยกันครับแต่ว่าถ้าให้ประเมินก็จะเห็นภาพประมาณ